สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า L สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที นะคะ ตัวนี้มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดานิน่าค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะเป็นผานหกตาช้างนะคะ สภาพสวยใบเต็มนะคะ บอกเลยว่า สี่สิบเจ็ด แรงเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆ ลูกค้าสั่งกันไว้เยอะมากๆนะคะ วันนี้ได้สภาพสวยๆ มาให้จับจองกันแล้วค่ะ มาดูสภาพตัวเครื่องกันเลย สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ ไม่มีรอยรั่วซึมนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อแน่นอนค่ะ ลูกค้าดูใกล้ๆกันได้เลยสำหรับ L สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที นะคะ รถสวยเดิมทุกจุดนะคะ น่าใช้มากๆ นี่ค่ะ ใครที่หาอยู่นะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าน่าจับจองจริงๆนะคะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบหก ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ แล้วก็เป็นระบบเกียร์รุ่นใหม่ด้วย ตัวนี้เป็นเกียร์ synchro shuttle นะคะ สะดวกต่อการใช้งาน มาดูสีสันรอบๆคันนะคะ ตัวนี้เป็นสีเดิมคู่ตัวนะคะ เบาะไม่มีขาดนะคะ หลังคาไม่แตกไม่ร้าวนะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะบอกเลย ยางนะคะ ยางหน้าดอกเต็มค่ะ สภาพสวย กระทะล้อเป็นสีเดิมคู่ตัวค่ะ ยางหลังก็เช่นกันนะคะ ดอกเต็มนะคะ สภาพสวยค่ะ กระทะล้อเป็นสีเดิมคู่ตัวจากโรงงานนะคะ มาดูด้านหลังกันบ้างค่ะ ด้านหลังของรถนะคะ ตามแขนยกนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยออกรอยดามนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นรถไร่นะคะ สวยมากๆ พี ที โอ คือยังไม่ได้เปิดใช้งานนะคะ ลูกค้าดูใกล้ๆได้เลย นี่ค่ะ น่าจับจองนะคะ มาพร้อมผานหกนะคะ ตัวนี้เป็นผานหกตาช้างค่ะ นี่ใบเต็มค่ะ สภาพสวย อ่าสำหรับตัวนี้ป้ายทะเบียนตคสี่เจ็ดสี่สามสกลนครนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจคันนี้นะคะ สามารถแจ้งป้ายทะเบียนมาได้เลยนะคะ สั่งจองคันนี้ได้รับรถคันนี้ชัวร์แน่นอนนะคะ รถสวยคือพร้อมใช้มากๆค่ะ นี่ค่ะสำหรับใครที่อยู่ไกลนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกมาดูสินค้าสามารถโอนจองโอนมัดจำได้นะคะ ตัวนี้สวยสภาพพร้อมใช้งานแน่นอนนะคะ โอนมัดจำเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมส่งให้ฟรีถึงที่เลยนะคะ สนใจก็โทรได้เลยค่ะ ศูนย์แปดหนึ่งเก้าหนึ่งสามหกสี่ห้าหนึ่ง นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะคะ พร้อมส่งให้ฟรีนะคะ สนใจโทรได้เลย ศูนย์แปดหนึ่งเก้าหนึ่งสามหกสี่ห้าหนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟัง